สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ามารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ผมมาลงสูตรเด่นหลักสิบหน่วยบนนะครับ ระยะยาวพอสมควรเลย เดินมาก็ วันนี้เป็นงวดที่สี่หรืองวดที่ห้าแล้วงวดที่ เออเป็นงวดสี่หรืองวดห้าแล้วนะเดินต่อเนื่องมาตั้งสามสูตรนะครับ จำไม่ได้ละถูกมาสามงวดหรือสี่งวดนี่แหละสี่จำไม่ได้ละ <coughs> ที่ลงช่องมานะนะ ก่อนอื่นมาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเป็นข้อมูลแนวทางในการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ อ่า นี่เลยถ้าใครจำกันได้นะที่เป็น ดูช่องผมมาเรื่อยๆเนี่ยจะจำสูตรนี้กันได้อยู่ นะครับ ซึ่งไอ้สูตรเนี่ยมันเดินผมลงมาตลอดเลยนะมันก็ถูกของมันตลอดเลยนะ เออมันก็เนาะที่เดินมันก็เดินดีตลอดเลยที่ ลงปั๊บหลุดปุ๊บมันก็มีนะ มันก็ปนกันอยู่นะครับ ส่วนนี้ใครตามก็ โอเคเลยแหละส่วนนี้ ผมดูละพอสี่งวดแล้วว่าลงมาเนี่ย ง่ายสูตรเลยนะ แต่มาวันนี้เนี่ย สูตรนี้สูตรเดียวนะครับ ตำแหน่งมันมันหลุดไปเพราะสูตรเป็นสูตรเด่นสิบหน่วยบนใช่ไหมล่ะ ทีนี้ตำแหน่งมันหลุดไปตำแหน่งสูตรเนี้ย อ่าเลขห้าเนี่ยมันดันมาออกที่หลักร้อย เพราะฉะนั้นสูตรเนี้ยผมจะใช้ใน สูตรนี้เดินมาสี่สิบกว่างวดแล้วนะ ผมจะใช้ในเลขเด่น จะลงในชุดเลขเด่น เลขเด่นบนก็แล้วกันนะครับ ออยู่ในชุดรวมกับสูตรอื่นๆที่ผมจะลงไปพร้อมๆกัน อีกหลายๆสูตรนะครับเอาไปเทียบชนอย่างนู้นดีกว่า จะได้ไม่เขว ส่วนสูตรนี้ผมลงช่องไปแล้วนะ คลิปที่ผ่านมา สูตรนี้ผมจะลงช่องไปประกบกับเลขเด่น สิบหน่วยบน สามตัวเหมือนกัน ที่เดินต่อจากงวดที่แล้วนะครับ จะได้เป็น ชุดสามตัว ของตัวเด่นตัวเด่นชุดสามตัวซะ คลิปวิดีโอนี้ผมจะลงสามสูตรนี้ต่อนะครับซึ่งจะเดินต่อเป็นงวดที่ห้า นะครับหรืองวดที่สี่นี่แหละจำไม่ได้ นะครับสามสูตรนี้ต่อนะ ซึ่งผลที่ผ่านมามันออก ห้าหกสามนะ ซึ่งเป็นเลขหกอยู่หลักสิบเลขหกอยู่หลักสิบ เลขหกหลักสิบเลขสามหลักหน่วยเนาะ นะครับ สูตรนี้ลงแล้วสูตรนี้จะย้ายไปเลขเด่นบน นะครับ สามสูตรนี้ก็เอากันต่อนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากสูตรที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ ดูชัดๆนะ สูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวสี่ครั้งหลัก หน่วยท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งสองครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่สองสี่ครั้งหลักร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกห้าค่าคงที่ ตัวเลขที่บวกกันเกินกว่าหนึ่งครั้งผมได้เขียนในข้างบนแล้วนะ อ่ะเราบวกกันเลยนะสามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับเก้าได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับเก้าได้ศูนย์ หกกับเจ็ดได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับห้าได้สี่นะครับได้สี่นะครับ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกห้าได้หนึ่งนะครับบวกกันแบบนี้นะครับสี่ตัวเด่นสิบหน่วยบน งวดที่สามสิบเอ็ดได้สี่ห้าหกหนึ่งนะครับผลออกสามสามหกได้เลขหกเป็นเลขหลักหน่วย งวดถัดมาได้สี่เป็นเลขหลักสิบงวดถัดมาได้หกเป็นหลักสิบหลักสิบยาวรวดมาเลย นะครับตามนี้เลยนะ ส่วนว่าที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาก็ได้เลขหกนะครับ หกห้าหกสามก็หลักสิบอีกแล้ว นะครับหลักสิบบอกบ่อยนะ สิบ เวลาออกก็ มันจะพากันมาเลยนะสิบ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 นี่ก็มาหน่วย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 แล้วก็มาสิบสิบสิบหน่วยสิบหน่วยมันจะพาคู่กันมาเลยนะเนี่ย เออ อ่ะสูตรที่สองเลย สูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองหลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบหน้าที่สองห้าครั้งหลักร้อยหน้าท้ายที่ หนึ่งสองครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งหลักร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่สองห้าครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกห้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกสี่ ได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าได้หก หกบวกสี่ได้กับศูนย์นะ อ่ารับศูนย์ตัวแรกบวกสามได้สามบวกหนึ่งได้สี่ ตัวถัดมาบวกสองได้หกได้ศูนย์สามสี่หกนะครับผลออกสาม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 หกได้สามหกเป็นหลักสิบหน่วยนะ ถัดมาก็ได้หนึ่งสี่ เนี่ยถัดมาตามนี้เลยนะครับ ส่วนว่าที่ผ่านมานะครับได้หกเก้าศูนย์สอง หกเก้าศูนย์สองก็คือเลขหกจะเป็นเลขหลักสิบหน่วยคือได้หลักสิบเนาะ เดี๋ยวเรามาตามต่อวันนี้กันเลย ต่อมาดูสูตรที่สามนะครับ อ่านี่คือสูตรที่สาม สูตรเก่าตรงนั้นเลยนะ สูตรที่สามใช้หลักหมื่นสามครั้งหลักร้อยหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยหน้าที่หนึ่งสามครั้งหลักหน่วยหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งบวกแปดค่าคงที่ เก้าบวกห้าได้สี่ สี่บวกเก้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ สี่บวกแปดได้สอง ได้สองนะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกสามได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ งวดที่ยี่สิบเก้าได้สองสามหกศูนย์นะครับ ออกห้าศูนย์สี่ได้เลขศูนย์นะครับถัดมาได้เลขสามถัดมาหกกับสามนะครับงวดล่าสุดงวดที่สี่สิบสี่ ได้ห้าหกเก้าสามนะครับก็คือมาทั้งหกทั้งสามนะครับ ทั้งสามสูตรที่จะลงให้เดินระยะมาพอๆกันนะครับคือสี่สิบกว่างวด เดี๋ยวมาดูงวดนี้กันเลยนะ เดี๋ยวผมบวกอันนี้ก่อนนะ ยังไม่ได้เขียนตัวเลขบวกมากกว่าหนึ่งหลักเลยเก้าสี่สามหก ห้าสองศูนย์ สี่สามสิบสอง เจ็ดสองสิบสี่ ห้าสองศูนย์ สี่สองแปด ห้าสองศูนย์ ห้าสองศูนย์ ห้าสามสิบห้า เก้าสามยี่สิบเจ็ด ห้าสามสิบห้า เก้าห้าสี่สิบห้า อ่ะเริ่มมาเลย ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสามได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า ได้เก้านะครับผม อีกรอบนะห้ากับสี่ได้เก้า เก้ากับสามได้สอง สองกับสองได้สี่ สี่กับสองได้หก หกกับศูนย์ได้หก หกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับสามได้สี่ สี่บวกห้าได้เก้า ถูกต้องนะครับ เก้าตัวแรกบวกหนึ่งได้ศูนย์นะ บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง บวกห้า ได้หก เก้าศูนย์หนึ่งหกนะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ต่อมาสูตรที่สองนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกศูนย์ได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ อีกรอบนะครับได้สี่เมื่อกี้เจ็ดกับเจ็ดได้สี่ สี่กับศูนย์ได้สี่ สี่กับแปดได้สอง สองกับศูนย์ได้สอง สองกับสามได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้า ห้ากับห้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ถูกต้องนะครับ สี่ ตัวแรกบวกสามได้เจ็ด ถัดมาบวกหนึ่งได้แปดถัดมาบวกสองได้ศูนย์ ได้สี่เจ็ดแปดศูนย์นะครับ สี่เจ็ดแปดศูนย์ ต่อมาสูตรที่สามเลย ห้าบวกห้าได้ศูนย์ หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกห้าได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกแปดได้หก อีกรอบนะ ได้หกนะเมื่อกี้นะ ห้ากับห้าได้ศูนย์ หกกับสามได้เก้า เก้ากับเจ็ดได้หก หกกับห้าได้หนึ่ง หนึ่งกับเจ็ดได้แปด แปดกับศูนย์ได้แปด แปดกับแปดได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ บวกสี่ได้สี่ หกเจ็ดศูนย์สี่ สูตรที่สาม โอเคนะครับครบแล้วทั้งสามสูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชนกัน ชนเด่นสิบหน่วยได้เลขอะไร ทั้งสามสูตรชนกันเลข ศูนย์ตัวเดียวเรามั้งเนี่ย ศูนย์ เก้า ศูนย์ศูนย์ตัวเดียวเลยชนกัน จะเดินไม่ออกแล้วชนตัวเดียว ตัวรองก็คือเจ็ด หนึ่งไม่ใช่หกก็หกสองสูตร อ่ะ หกเจ็ด สี่สองสูตรหกสองสูตร ตัวที่ไม่ชนมีเลขเก้าหกเจ็ดศูนย์สี่หกเจ็ดศูนย์สี่มีเลขเก้ากับเลขแปดไม่ชนกันนะครับ อ่าชนเลขศูนย์ตัวเดียวนะ อืม มีแปดเก้าใช่ไหม หนึ่ง ศูนย์ หกศูนย์สี่ ชนกันอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่าเลขหก ชนสองสูตรเลขศูนย์นี่ชนเด่นมากสุดนะเลขหกสองสูตร อ่าเลขเก้าหนึ่งสูตรเลขหนึ่งหนึ่งสูตร เลขสี่สองสูตร เลขสี่สองสูตร เลขเจ็ดสองสูตร เจ็ดสองสูตร แปดหนึ่งสูตรเก้าหนึ่งสูตรแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสูตร อ่าเพราะฉะนั้นให้ชนกันที่ ศูนย์สี่หกเจ็ดนะครับ ศูนย์สี่หกเจ็ด เด่นสูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะ เด่น ศูนย์สี่หกเจ็ด ชนกันมากที่สุดศูนย์สี่หกเจ็ด ซึ่งตัวชนกันมากที่สุดก็มาชนกับเลขเด่น เลขชุดเลข สูตรที่สามนะครับหกเจ็ดศูนย์สี่เพราะงั้น โอกาสความเป็นไปได้มีสูงอยู่ครับสิบหน่วยบนหกศูนย์สี่หกเจ็ด ศูนย์สี่หกเจ็ดเนี่ยลองไปจับคู่ชุดกับเลขสิบหน่วยบนที่ผมลงให้ไปก็ได้เออชุดเด่นสิบเด่นหน่วยนะ เดี๋ยวก็หรือก็จับทีเดียวก็ได้เดี๋ยวผมจะลงเด่นระยะยาวให้ด้วย นะครับสิบหน่วยบนเนี่ย ซึ่งเดินต่อจากวันที่แล้วเหมือนกัน อ่า นะครับใครต้องการดูคลิปย้อนหลังก็กดติดตามนะครับอยากดูคลิปไหนก็กดติดตามจะได้ เลือกช่องเลือกดูคลิปที่เราชอบได้ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ